อายุวัฏโกธนวัฏโกสิริวัฏโกยะสวัฏโกพลวัฏโก วันวัฏโกสุขาวัฏโกโหตุสปทาอายุวัฏกาธนวัฏกาสิริวัฏกายะสวัฏกา พลวัฏกาวันวัฏกาสุขาวัฏกาโหนตุสปทาทุกขโรคพยาเวลาโสกาสตุตุปัตตวะ อเนกาอันตรายาปิวินัสสันตุจเตสสาจยสิทธิทะนังลาพัง โสทิภาคยังสุขังพลัง เสริอายุจวันโนจะโพคังวุธีจยสวาสตวัสสาจะอายุจะชีวทิฏฐิภวันตุเตภวะตุสัพพะมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะ สัพพสังฆานุภาเวนะสัทธาโสถีภวันตุเต
แซ่บ สวัสดีปีใหม่ค่ะสวัสดีปีใหม่ค่ะแม่
สวัสดีปีใหม่ค่ะ สวัสดีปีใหม่ค่ะแม่
Happy New Year นะคะ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า แล้วเข้าปีใหม่เรียบร้อยแล้ว แม่มีอะไรใหม่ๆ สับๆ ที่อยากจะทำอยากจะอัปเดตอะไรอย่างนี้ไหม
ความรู้สึกส่วนตัวนะคือเดี๋ยวนี้ยิ่งแก่ขึ้น
อืม
<laughs> ยิ่งอายุมากขึ้น แต่ละปีมันผ่านไปเร็วมาก
อืม จริงแม่
บางทีเรา plan ว่าจะทำนู่นนี่นั่นอ่ะ
หมดปีละยังไม่ทันได้ทำ
เออนี่ เริ่มปีใหม่อีกแล้วอย่างนี้ก็เลยคิดว่าไม่ว่าจะอะไรก็แล้วแต่ปีนี้จะรีบทำแม่มีอะไรแนะนำไหมถ้าอยากทำอะไรที่แบบปังๆสวยๆรวยๆทำอะไรดีคะ
เออ อืม อืม มีแม่ แต่ที่สำคัญเลยมันต้องเป็นอาชีพที่สุจริต
อะไรดีอ่ะ
ไม่เบียดเบียนใคร
อืม
ที่สำคัญนะแม่ พอสอนนี้ต้องไงรู้ไหม
ยังไง
มันต้องฟาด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 
อุ้ยฟาดแบบไหนอ่ะ
อ่ะแบบแขกรับเชิญของเราในวันนี้เรียกว่าเป็นตัวพ่อตัวแม่สายฟาดมาเลยค่ะ อาจารย์เบียร์คนตื่นธรรมและมิสเปรียนธรรมมาดามแพรรี่ค่ะ เออ
เพลง
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เชิญตรงนี้เลยค่ะ เชิญตรงนี้เลยค่ะ เชิญเลยเริ่มต้นอย่าเพิ่งฟาดนะคะ
เรียบร้อยเลย
ปีใหม่ค่ะ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ค่ะ อยากจะให้อวยพรแฟนๆรายการสามแซ่บของเราหน่อยค่ะ เจิมๆนะคะ อย่าเพิ่งฟาดนะคะ
ปีใหม่เนาะก็ขอให้ทุกคนมีความสุขความเจริญคิดสิ่งใดก็ขอให้สมความปรารถนาตามเหตุตามปัจจัยแห่งการกระทำทางกายวาจาใจอันสุจริตของตนเองทำสิ่งใดไว้เราต้องรับผลจากการกระทำและที่สำคัญคือปีใหม่ก็เริ่มต้นสิ่งใหม่ๆอย่าใช้ชีวิตแบบเดิมๆถ้าเราใช้ชีวิตแบบเดิมผลมันก็จะออกมาเดิมแบบทุกปีเลิกใช้คำพูดว่าเราพยายามจะเปลี่ยนแล้วปีต่อไปต้องดีขึ้นกว่าเดิมแต่สุดท้ายกลับไปนอนเหมือนเดิมกลับไปทำตัวเหมือนเดิมไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลยเพราะนั้น การจะเปลี่ยนแปลงชีวิตที่ดีที่สุดคือเริ่มต้นใช้ชีวิตใหม่เริ่มต้นเปลี่ยนกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมกายวาจาใจของตัวเองใหม่ให้ดีขึ้น
ค่ะ
ก็ขออวยพรให้ทุกคนสามารถปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตัวเองให้ดีขึ้นกว่าเดิมได้ในการต้อนรับปีใหม่ต่อไป
อืม เออ
อ่าแล้วอาจารย์พูดไปหมดแล้วหนูพูดอะไรละทีนี้ <laughs> ก็เช่นเดียวกันกับอาจารย์เบียร์นะคะหนูรู้สึกว่าคำว่าใหม่เนี่ยมันมันเป็นคำที่ฟังดูแล้วมันรู้สึกแบบว่ามันมีความหวังเนาะเอาคำว่าใหม่มาเป็นความหวังในการทำสิ่งใหม่ๆเพื่อตัวเองหนูชอบที่อาจารย์พุทธทาสท่านสอนท่านบอกว่าปีใหม่มีไว้สำหรับดีกว่าปีเก่าฉะนั้นเราก็ต้องถามตัวเองว่าเนี่ยเรามีโอกาสและโอกาสที่จะทำสิ่งใหม่ๆเพื่อตัวเองเพื่อคนที่เรารักเพื่อคนรอบข้างในทางที่มันจะดีขึ้นแล้วเราก็ถามตัวเองว่าแล้วมันดีขึ้นในแบบที่เราตั้งใจหรือยังถ้ายังนี่แหละปีใหม่ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีแล้วที่เราจะได้ทำสิ่งใหม่ๆเพื่อตัวเราแล้วก็คนรอบข้างเรา ค่ะในทางที่ดีขึ้น
สาธุเริ่มเลยค่ะ
อยู่ชายแดนนะครับช่วยได้เยอะครับน้ำพริกอาจารย์เบียร์ตัวนี้พริกเผาครับดูสภาพครับ ช่วยได้เยอะ อร่อยครับเด็ดจริงครับ ก็ใครสนใจก็ แนะนำตำได้ครับของอาจารย์เบียร์นะของดี
กูดูข่าวนะ ปีใหม่ผับต่างประเทศไฟไหม้ พระพุทธเจ้าไม่ให้ไปในที่อโคจรที่ที่มันเป็นยามกลางคืนคนมากๆเป็นเหตุให้เสียทรัพย์ เนี่ยเรียกว่าอบายมุขไม่ให้ไป
แต่ในเมื่อเรารู้สึกว่าเราดีไปหมดเลยคนอื่นมันไม่ดีใช่ไหมคุณเป้
เนี่ย
เราจะต้องทำยังไงคะอาจารย์
มันเป็นโทษสันดานมันสันดานมันชอบโทษชาวบ้านไงมันไม่เคยโทษตัวเองไง
นี่ไงนี่ไงนี่ไงเห็นไหมเห็นไหม
เออเพราะฉะนั้นกลับมาเริ่มต้นโทษตัวเองก่อนถ้ามันถึงขนาดว่ามันมันมองไม่ออกจริงๆว่ามีข้อบกพร่องอะไรในชีวิตตัวเองก็ไม่ควรจะใช้ชีวิตอยู่ในสังคมนี้นะเพราะฉะนั้นสุดท้ายแล้วเราจะไปเป็นคนที่จะไปเบียดเบียนเดือดร้อนคนในสังคมอื่นเขาที่เราจะเข้าไปอยู่ในสังคมเพราะฉะนั้นสุดท้ายแล้วการเห็นตัวเองมันเห็นยากขนาดนี้เหรอทำไมเราเห็นหน้าตัวเองได้ว่าหน้าตัวเองไม่ดีอ่ะมันเลยต้องไปจิ้มโบท็อกไปเปลี่ยนหน้าใหม่ไปแล้วก็ชากหน้ากากตัวเองออกแล้วก็เริ่มต้นในการทำศัลยกรรมทำไมตัวเองมันรู้อ่ะแต่ทำไมเวลาสันดานตัวเองกลับไม่รู้หน้าตาผิวพรรณตัวเองให้มันดำเกินไปมันต้องไปจี้ไฝออกมันต้องทำให้ตัวเองผอมลงมันเห็นหมดเลยอ่ะทำไมเองภายนอกมันเห็นได้แต่ทำไมสันดานภายในตัวเองเห็นไม่ได้สุดท้ายแล้วจริงๆไม่ใช่เพราะตัวเองไม่เห็นแต่ตัวเองเลือกที่จะไม่เห็นตัวเองต่างหากเลือกที่จะไม่ยอมรับความจริงว่าตัวเองเนี่ยมีสันดานไม่ดีเลยหลอกตัวเองว่าตัวเองเป็นคนดีตลอดแล้วก็ไปเที่ยวเบียดเบียนเดือดร้อนชาวบ้านสุดท้ายการเบียดเบียนเดือดร้อนตัวเองนั้นมันกลับมาทำลายชีวิตตัวเองให้ล่มจมสุดท้ายกลับมาที่อะไรก็กลับมาที่ความทุกข์ที่ทำให้ตัวเองเดือดเนื้อร้อนใจครับ
ไม่ไม่ต้องกินกับข้าวอ่ะ
โอ้ได้อะไรนะ โอ้ทีเด็ดนี่นะ
มันเป็นอาจารย์เบียร์พี่
โอ้ยอร่อยมากครับพี่
พริกเผา
ใช่ครับ โคตรอร่อยเลย
นี
หมดไป่สองตัว
ช่วงปะทะกันอันนั้น
หมดแล้วละ
ฝีมือช่วงปะทะกัน
หมดไปละสองอัน
อร่อยแรงอร่อยแรง
อือเด็กใต้ยัง confirm พริกคนตื่นธรรมนะครับ อันนี้ของขนาดของบริจาคนะเนี่ย
แซ่บสุดยอดครับ
ใช่ครับ
โคตรแซ่บ
แซ่บสุดยอด
อร่อยจริงครับ
แซ่บสุดยอด
มีมีอะไร
จะไม่ยอดครับ
น้ำพริกจานเบียร์
ก็มานั่งคุยกันลูกศิษย์กูก็เป็นห่วงกูนะเพราะเขามาด้วยจิตอาสาแต่กูให้เงินเดือนเขา แล้วกูก็เริ่มพูดว่าถ้ากูยังนั่งแบกแบบนี้ต่อไปวันหนึ่งกูจะตาย คำว่าตายคือไม่ใช่กูล่มจมแต่ตายหมายถึงเสียชีวิต เขาก็ไปนั่งคุยกันนะมึงด้วยความที่เขาเป็นห่วงกูอะในในความที่มันเป็นมุมลูกศิษย์แต่มึงเขาก็เป็นห่วงกู เขาก็บอกว่าพวกเราเลิกกันเถอะไหมขอให้อาจารย์เลิกกันเถอะ รู้สึกว่าอาจารย์จะไม่ไหวแล้วเราเห็นว่าสุขภาพร่างกายอาจารย์เริ่มไม่ดีเขาก็เจตนาดีมากเลย ปรากฏหลังจากเขาคุยกันอ่ะไม่กี่ชั่วโมงอ่ะมึงไม่น่าจะเกินยี่สิบสี่ชั่วโมงอ่ะกูก็รวมตัวประชุมประชุมกูก็คุยปรึกษาอะไรทุกอย่างละกูก็ไปเรียกเขาประชุมใหม่ เขาก็ดีใจนะที่กูยุบ ยุบทีมออฟฟิศทั้งหมดออกหมด ที่เป็นฟิล์มแพ็คทั้งหมดนะยุบเลย ยุบทั้งหมด เขาก็ดีใจกันแหละแต่ในมุมนึงแน่นอนแหละมันก็ต้องมีความรู้สึกแต่เขาก็บอกเขาก็ปล่อยวางนะ กูก็ถามทีละคนทีละคนจะลำบากไหมถ้ายุบ เขาก็บอกอยู่ได้อาจารย์เมื่อก่อนไม่ไม่มีปัญหามันแค่ลำบากกลับไปลำบากเหมือนเดิมก็คือแบบเขาเรียกนะก็ต้องมัธยัสถ์ขึ้นประหยัดขึ้นแต่ก็อยู่ได้ กูก็ฟังลูกศิษย์กูว่าเข้มแข็งนะ ไม่มีใครรู้สึกแต่กูเข้าใจละมันมีมุมมากแต่เขาก็ตัดใจตัวเองออกพยายามสละ ความรู้สึกออกกูฟังแล้วเออลูกศิษย์กลุ่มนี้กูใช้ได้เข้มแข็ง เขาบอกกูทุกคำเลยอาจารย์ไม่ต้องเป็นห่วงพวกเราอาจารย์เป็นห่วงตัวเองก่อนเลยไม่ต้องเป็นห่วงพวกเราเลยพวกเราอยู่รอดได้ แต่กูนั่งฟังบางคนหาเงินได้วันละหกสิบบาทกูก็เริ่มเป็นห่วงนะเอาจริงๆ กูก็เริ่มเป็นห่วงนะ กูก็เริ่มแบบ เอาจริงดิแล้วจะยังไงกูก็เริ่มบอกว่าขายอะไรขายเสื้อผ้ามือสอง แล้วไปต้องไปรับเข้ามาใช่ไหมก็ต้องไปรับเข้ามากูบอกว่าเดี๋ยวกูหาให้ใครมีเสื้อผ้ามือสองเดี๋ยวกูหาไม่ต้องไปลงทุน เอาของไปเอาไปขายได้กำไรเต็มๆไม่ต้องไปหักทุนเดี๋ยวกูพยายามหาเสื้อผ้ามือสองให้ เอาเสื้อผ้ากูไหมสีขาวเนี่ยสละกูสละให้สักสองสามชุดเอาไปประมูลที่ตลาดนัดมึงเอาไหม เดี๋ยวกูส่งลูกศิษย์ไปแล้วไปประมูลเอาเดี๋ยวเอาชุดกูเนี่ยเอาไปเลยเอาไปประมูลเสื้อผ้ามือสอง ประมูลได้เอาไปเลยเอาไปแบกเอาไปเก็บใช้ตลาดนัดมึงอะไรจะได้คึกคืน เดี๋ยวกูเกณฑ์คนไปเลยมึงเปิดแผงเลยเดี๋ยวกูไปด้วย กูไปยืนประมูลเลยวันนี้กูจะไปประมูลตรงนี้ตรงนี้ ไปเดี๋ยวกูไปเปิดตัวให้วันหนึ่ง ขายเสื้อผ้ามือสองอ่ะเดี๋ยวกูให้พ่อกูให้แม่กูให้น้องกูสละ เดี๋ยวใครสละได้เดี๋ยวกูให้คุณแก้วสละชุดมากูเล็กสละชุดมาคนละชุดสองชุดสละหน่อย ใครสละได้สละใครมีเสื้อผ้ามือสองดีๆเสื้อแบรนด์เนมเอามาให้เขาไปขาย แต่เปิดตลาดนัด กูก็ฟังอะนะเขาบอกแต่เขาก็ลำบากนิดนึงแต่ก็อยู่ได้เขาก็บอกก็อยู่ได้ มัธยัสถ์อะมึงคือประหยัดขึ้นอะ ประหยัดขึ้นอย่างเงี้ย อย่างบางคนอย่างเงี้ยก็บอกว่าก็อยู่ได้อะไรเงี้ยแต่ก็แบบ safe หน่อยอะไรอย่างเงี้ย แต่กูก็กูก็บอกว่ากูก็ยังไม่ทิ้งนะ มันก็ยังมีบูธอยู่บูธที่เราไปออกอีเวนต์ไปโปรโฆษณาน้ำพริกก็ยังมีบูธอยู่ กูก็มานั่งคำนวณนะบางทีบูธเนี่ยอาจจะได้เยอะ อาจจะได้เยอะกว่าเงินเดือนนะ เอออาจจะได้เยอะกว่าเงินเดือนอีกนะเพราะออกบูธกูจ้างแพงนะแต่กูไม่รับสมัครพนักงานนะไม่ต้องมาสมัครนะ กูให้เฉพาะกลุ่มนี้ เพราะกลุ่มนี้อยู่กับกูมา เขาทำงานลำบากลำบนกับกูมา เออกูก็อาจจะช่วยเขาในกลุ่มนี้เฉพาะกลุ่มนี้กูคงช่วยเหลือคนอื่นไม่ไหวแล้วเพราะกูก็แบกใครไม่ได้แล้ว เพราะว่ารายได้กูก็ไม่ได้มีมากเหมือนเมื่อก่อน กูไม่ได้มีเยอะเหมือนเมื่อก่อนยอดขายกูไม่ได้ดีเหมือนเมื่อก่อน อย่างน้อยเขาก็ยังมีกินมีใช้ เขายังสามารถอยู่ได้เพราะมันยังมีบูธอยู่ ยังออกได้ อย่างเงี้ยเพราะกูจ้างแพงนะกูจ้างวันละพันเลยนะ ต่อหนึ่งคนนะกูจ้างคนละพันนะ แล้วกูให้กูกูเช่าโรงแรมให้อยู่ด้วย เช่าโรงแรมเข้าที่พักให้อยู่ด้วยถ้าไปจัดบูธที่ไหนกูเช่าเลยมึงไปนอนกันเลยสองคนผู้หญิงด้วยกัน แล้วมึงไปเช่ากูให้ฟรีด้วยเช่าฟรีด้วยกูเช่าให้เลยแล้วกูให้คนละพันอย่างน้อยนี่เป็นสิ่งหนึ่งที่กูยังช่วยมึงได้ ไปออกตรงนี้ให้กูอย่างน้อยกูไม่แบกมีงานก็ค่อยจ่ายไม่มีงานก็ไม่ต้องจ่ายมันไม่แบกไงมึงกูก็เอาค่าใช้จ่ายอะไรต่างๆนานาในบูธนี่แหละจ่ายไปเลย อย่างนี้ถือว่าดี อย่างน้อยเขาก็ไม่ลำบากเขาก็ยังใช้ชีวิตอยู่ได้แต่คนที่ไปต่างจังหวัดนะมึงคนที่เขาต้องกลับต่างจังหวัดอ่ะ อ่าอันนี้เขาก็อาจจะดิ้นรนแต่เขาก็บอกกูแล้วว่าไม่ต้องเป็นห่วงเลยอาจารย์เขาดูแลตัวเองได้ กูก็เลยแบบอ่าโอเคเข้าใจยอมรับตามนั้นได้ อย่างน้อยเราจ่ายเป็นจ๊อบๆอะมึงเราไม่ต้องแบกนึกออกปะขายได้กูก็จ่ายอย่างเงี้ยมีงานกูก็ค่อยให้แต่ที่ผ่านมาคือไม่มีงานก็ต้องให้ไงมันแบกไว้อย่างเงี้ยก็เลยแบบเนี่ยแบบเนี้ยแหละดีสุดละ แล้วใครที่เข้าเช่าห้องพักเป็นลูกศิษย์อาจารย์ต้องไม่รับเงินซื้อเสียงใช่ไหมคะจะเป็นใครก็ไม่ต้องรับเงินซื้อเสียงเท่านั้นน่ะ ไม่จำเป็นว่าต้องเป็นลูกศิษย์กูอะทุกคนไม่ควรรับเงินซื้อสิทธิ์ขายเสียงในทุกกรณี มึงจะเป็นลูกเต้าเหล่าใครจะเป็นลูกศิษย์ใครจะเป็นโคตรพ่อโคตรแม่โคตรเหง้าสักราชใคร ในความเป็นจริงของตรรกะของสังคมในโลกไม่ควรมีใครรับสินบาทจ้างสินบน ไม่ควรมีทุกกรณี นี่อย่ามาทั้งถกเถียงกันเรื่องพรรคการเมืองมึงจะตีกันเรื่องการเมืองใส่หัวกระบาลออกไป กูพูดอยู่ตรงกลางในหลักการของการเลือกคน หลักความเป็นจริงกูไม่ได้เข้าข้างใครคนใดคนหนึ่ง ถ้ามึงจะมาตีกันอันนั้นดีอันนั้นไม่ดีมึงออกไปตีกันที่อื่นอย่ามาตีที่นี่ กูไม่ได้สนับสนุนคนใดคนหนึ่งพรรคใดพรรคหนึ่งกูสนับสนุนให้คนทำดีประพฤติดีไม่ประพฤติชั่ว เรื่องการเลือกคนมึงต้องไปพิจารณาตัดตัดสินใจด้วยตัวมึงเองแยกแยะด้วยตัวมึงเองไม่ต้องไปนั่งทะเลาะกับชาวบ้าน กูไม่เข้าใจจะมานั่งทะเลาะกันทำหาอะไรมึงอยากเลือกใครมึงก็เลือกไปไม่ใช่ไปด่าเขา ทุกอย่างมันเป็นไปตามเหตุหมดแหละ ถ้ามันจะมีวาระโอกาสในการได้เลือกในเรื่องในการเข้าไปเป็นรัฐบาลยังไงมันก็ได้เป็น เพราะกุศลกรรมหรืออกุศลกรรมมันทำมา ต่อให้มึงจะเลือกหรือมึงไม่เลือกยังไงมันก็ได้เข้าไปในสภาเพราะนั่นเป็น อะไรเขาเรียกเขาเรียกนะเป็นกรรมของแต่ละคนเป็นกรรมเป็นเผ่าพันธุ์กรรมเป็นต้นกำเนิดของแต่ละบุคคล กูเลยไม่เห็นเลยว่ามึงจะไปนั่งเถียงกันไปนั่งด่ากันทำไมไอ้นั่นเป็นอย่างนี้สีนั้นเป็นอย่างนี้พรรคนั้นเป็นอย่างนั้นพรรคนั้น มึงจะไปทิ่มแทงกันด้วยวาจาหอกปากไปใส่ร้ายป้ายสีรังเกียจเดียดฉันกันไปเพื่ออะไรมึงอยากเลือกใครก็เลือกไปไม่ต้องไปนั่งตีกัน ไม่ต้องไปทะเลาะกันอีชิบหาย แล้วไม่ต้องมาพูดนะพรรคนี้ดีสุดพรรคนั้นดีสุดเดี๋ยวกูจะบล็อกนะกูบอกให้ หัดทำตัวให้มันมีปัญญาหน่อย มึงอยากจะเลือกใครมึงเก็บไว้ในใจถึงเวลามึงไปกา ทำตามกฎกติกามารยาทของสังคม ไม่จะมานั่งประกาศประกาศประจาประจานการพูดความเลวของพรรคนั้นพูดความชั่วของพรรคนี้พูดความดีของพรรคโน้น แล้วก็เอามาทับถมความเลวของพรรคนี้ มันมีแต่อกุศลกรรมทั้งนั้นกูไม่เห็นจะเกิดประโยชน์หาเหวอะไรมีแต่การทิ่มแทงกันด้วยวาจาแห่งหอกปาก มึงอยากจะเลือกใครมึงเห็นว่าดีมึงเก็บไว้ในใจ เสร็จแล้วถึงเวลามึงไปกา ถ้ามันจะได้ เดี๋ยวมันก็ได้ตามวิบากกรรมตามเหตุตามปัจจัยของมันเอง กูเตือนแล้วนะ นี่เป็นการเตือนครั้งสุดท้ายใครมาพูดพรรคไหนดีไม่ดีในกลุ่มกูกูบล็อกนะ ให้โอกาสอีกครั้งเดียวในสันดาน ใครมาหาเสียงมาสมาซื้อสิทธิ์ขายเสียงมาพูดใครดีใครเลวในเรื่องพรรคการเมืองตรงนี้กูบล็อกนะ อย่ามาทำสันดานชั่วช้าเลวทรามที่นี่ เก่งกันนักเรื่องทิ่มแทงกันด้วยวาจาแห่งหอกปาก มีการเมืองเกิดขึ้นแทนที่มึงจะมีคุณธรรมจริยธรรมต่อกัน ไหนว่าธรรมะมีไหนว่าเป็นเมืองพุทธ แต่กูเห็นยังนั่งทะเลาะกันตีกันคนนั้นดีกว่าคนนั้นเลวกว่า ไม่เจริญไปไหนเลยห่า เจริญในใจยังไม่มีคุณธรรมไม่มีกันเลย เถียงกันด่ากันเอานั่นดีเอานี่ดีมึงดีมึงก็ไปกาสิ มึงจะมานั่งเถียงกันให้มันได้อะไรขึ้นมา ใครอยากจะเลือกอะไรมันเป็นสิทธิ์ของเขาเขามีสิทธิ์จะเลือกอะไรก็ได้ และอีประเภทที่แบบว่าอาจารย์ไม่พูดถึงเลยเสียใจทำไมพูดถึงคนนี้ไม่พูดถึงคนนี้อาจารย์ลืมหนูไปแล้วมั้ง อาทิตย์ต่อไปไม่มา กูดีใจมากถ้ากูรู้ว่าเป็นมึงกูจะดีใจมากเลยที่ไม่มาและกรุณาอย่ามานะ หลังจากนี้ น้อยใจเก่งกูไม่พูดถึง ตอนหลังกูจะไม่พูดถึง ถ้ากูรู้ปุ๊บว่าใครนะกูจะไม่พูดถึงมึงอีกเลยแม้แต่แอะเดียวกูก็จะไม่เอ่ยปากถึงมึง และอย่ามานะอย่ามา ถ้ามากูจะด่าตั้งแต่ต้นซอยยันท้ายซอยกูจะด่าจนมึงไหลลงไปในบ่อเหลวเป็นดินโคลนอยู่ในบ่อกูจะบอกให้อีสันขวาน สอนหาอะไรไม่ได้เข้าหัวกระบาลเลยมาน้อยอกน้อยใจแหละกูแค่กูไม่เอ่ยชื่อมันจะเป็นหาอะไร อีโก้เยอะอัตตาตัวตนเยอะจะต้องเอ่ยชื่อเอ่ยนาม พอเวลากูเอ่ยชื่อไปนั่งตัดคลิป อุ้ยเธอดูสิ อาจารย์เอ่ยชื่อฉันฉันดีใจมากเลยนาทีที่เท่านั้นนาทีที่เท่านี้เธอดูสิอาจารย์พูดถึงฉันฉันดีใจร้องไห้ โอ้ฉันดีใจฉันปีติ ฉันปีติมากเลยอาจารย์เอ่ยถึงฉัน ฉันนึกว่าอาจารย์ลืมฉันแล้ว โอ้ฉันดีใจปีติ ปีติมานะชูใจมากอิชิบหาย มึงจะหลงไหลได้ปลื้มอะไรขนาดนั้นโมหะสุดๆกูสอนไม่เคยจำ กูบอกว่าอย่าหลง หลงแม่งอยู่นั่นน่ะ เฝ้าเกาะหำไม่ไปไหนเลยชิบหาย ฟูมไฟโวยวายติดแม่งทุกอย่าง นี่ขนาดกูยังไม่มีสถานปฏิบัติธรรมเป็นของตัวเองนะ มึงคิดดูถ้าวันหนึ่งกูมีสถานปฏิบัติธรรมของตัวเองอีนี่นั่งตอแหลอยู่ในครัว อีนั่นตอแหลกวาดสถานปฏิบัติธรรม อีนี่ตอแหลเจ้ากี้เจ้าการคนมาลงทะเบียน นัดนะอีนี่ตอแหลอยู่ตรงกุฏิข้างหลังเดินจงกรมนินทาชาวบ้านกัน อ่าอีนั่นตอแหลอยู่ในป่ากำลังจับกลุ่มนินทากันเพราะเหงาปากเกินไปไม่ได้คุยกันมาสามวันปิดวาจา ออกจากการปิดวาจาปุ๊บอดรนทนไม่ได้กลัวมาตอแหลฉ่ำ อีนี่อีนี่ไปซื้อวัตถุดิบที่ตลาดขอไปตอแหลที่ตลาดก่อนอีนี่ไปตอแหลกับแม่ค้าปากตลาด นินทาฉ่ำเอาเรื่องในสถานปฏิบัติธรรมไปนินทาในตลาด มึงคอยดูเลยอนาคต อนาคตอันไม่ใกล้เห็นทุกอย่างอย่างชัดแจ้งเห็นจริง เห็นหมด แต่ละตัวแต่ละตัวเป็นยังไงกูรับประกันได้ฉ่ำนี่ขนาดกูยังไม่ได้ทำสถานปฏิบัติธรรมนะนี่แค่บ้านกูนะ นี่แค่เสาร์อาทิตย์นะ แค่เสาร์อาทิตย์ แล้วถ้ากูเปิดสถานปฏิบัติธรรมอยู่ทุกวัน ตั้งแต่จันทร์ยันอาทิตย์ตั้งแต่เช้าจะหลดค่ำ มึงคิดดู มึงคิดเอา อืม นี่กูเริ่มคิดแล้วนะว่ากูจะเปิดดีหรือไม่ดี กูเริ่มละกูเริ่มสังหรณ์ใจแล้ว ดีเหมือนกันบางทีกูเห็นพฤติกรรมแปลกๆมันก็ทำให้กูตัดสินใจอะไรหลายๆอย่าง แค่คิดกูก็ปวดขี้แล้วชิบหายกูอยากจะไปขี้ทิ้ง แค่คิดโครงการเนี่ยกูก็รู้สึกปวดขี้แล้วกูอยากจะไปขี้ทิ้งให้หมดหมดไปจะได้ไม่ต้องมีโครงการ อยู่ในลำไส้ลำขี้กูขี้ทิ้งไม่ให้หมด กดชักโครกลงจบ เอากระดาษชู่ปาดแล้วทิ้งลงถังขยะแล้วถังขยะไปทิ้งถังขยะอีกทีหนึ่งรอเทศบาลมาเก็บ แล้วเอาออกไปพ้นๆบ้านกูที ชิบหาย กูว่าไม่มีใครป่วยหรอกลูกศิษย์กูจะแหละป่วยกูจะบอกให้ ลูกศิษย์กู อีพวก เอฟ ซี เนี่ยไม่มีใครป่วยเลยอีลูกศิษย์กูตัวดีเลยตัวป่วยเลยอีพวกนี้สมควรแดกยา อีลูกศิษย์ใกล้ตัวกูนี่สมควรแดกยามากกว่าคนอื่น อันดับหนึ่ง นั่งหน้าสลอนกันทุกคนอยู่ใกล้กูวางโต๊ะจองเก้าอี้ นั่งตั้งใจส่งไมค์ถาม โอ้ยคุยธรรมะสนทนาธรรมกันอีชิบหาย แต่เวลาเจอนิดหน่อยเล่นงานเข้าไปเรียบร้อยทำอะไรก็ไม่ถูกเลย สันดาน ปรับตัวปรับใจหาเหวก็ไม่ได้มีโมหะก็ไม่รู้มีโมหะมีโทสะก็ไม่รู้มีโทสะ มีราคะก็ไม่รู้มีราคะ ไม่รู้ตัวหาอะไรสักอย่างหนึ่ง หลงกับสิ่งหาเหวอะไรกันก็ไม่รู้กูก็ไม่เข้าใจเป็นหาอะไรกันแต่อยู่ติดชิดกระโปงกูมาก โอ้ยตายเกาะกันกูจะเกาะกูกันจนไม่เหลือสักเส้นหนึ่งแล้วกระโปงกูเนี่ยตอนเนี้ย ไม่มีเส้นในเกาะแล้วชิบหายหลุดลุ่ยหมดแล้วหลงเหลงหมดแล้วนี่ตอนนี้เกาะหนังแล้วเนี่ยตอนเนี้ย แต่ไม่ได้นำพาหาอะไรเลย ไม่เอาธรรมะไปปฏิบัติหาเหวอะไรได้เลยหลงกับอะไรก็ไม่รู้กูก็แปลกใจเหมือนกันนี่แหละลูกศิษย์กู กูไม่พูดน้อยใจ กูไม่พูดน้อยใจกูไม่ใส่ใจน้อยใจกูมองหาว่ากูด่า กูแค่หันไปมองอ่ะมึงเคยจำกูเล่าจังหวะโบ๊ะบ๊ะได้ไหม กูหันไปมองเอ้ยมึงมึงกำลังนั่งนินมึงกำลังนั่งคุยกันอยู่ อ่ะสมมุติมีคนนั่งคุยกันอยู่มึงเดินไปมึงเห็นเขาหันมามองมึงมึงคิดว่าอะไรเขานินทามึง กูสอนยังกูสอนแล้ว สอนทุกอย่างจังหวะโบ๊ะบ๊ะเขาอาจจะไม่นินทามึงก็ได้ ทีนี้มาเจอเหตุการณ์จริงกูหันไปมองมึง มึงบอกว่าตายแล้วกูกำลังคุยเสียงดังไปหรือเปล่าวะกูกำลังนินทาเขาอาจารย์รู้หรือเปล่าว่ากูนินทามียานอย่างรู้ใจกูหรือเปล่าวะตายแล้วกูรู้สึกผิดจังเลยกูต้องขอขมากรรมอาจารย์ไหมเนี่ย ตายแล้วอาจารย์จะด่ากูหรือเปล่าอาจารย์จะเกลียดกูไหมเนี่ย เริ่มคิดแล้วมึงคิดไปเองกูก็มองกูไปเรื่อยแล้วกูไม่ได้มองมึงด้วยซ้ำบางทีกูเนี่ยมองเลยมึงไปด้วยซ้ำมึงอาจจะไม่ได้อยู่ในสายตากูเลยก็ได้กูอาจจะกำลังมองใบไม้ที่กำลังกระดิกหลังหูมึงก็ได้ กูอาจจะไม่ได้มองมึงเลยแม้แต่นิดเดียวกูอาจจะกำลังมองแมลงวันที่กำลังบินอยู่รอบๆศีรษะมึงแต่สายตากูไปกระทบมึงพอดีก็เลยเหมือนกับว่ากูกำลังมองมึง สอนแล้วสอนอีก สอนไม่รู้จะสอนยังไง ก็ยังไม่เข้าใจกูก็ไม่เข้าใจว่าทำไม อ่าทุกคนพวกมึงฝากด้วยร้านอาหารคนตื่นธรรมครัวตื่นธรรมนี่ทุกอย่างเลยสินค้าทุกอย่างน้ำพริกเผาน้ำพริกตาแดงแมงดาปลาย่างปลาร้าปลาทูปลาสลิดต้มยำ มะม่วงอบแห้งคางกุ้งทอดกรอบหนังไก่ทอดกรอบมะม่วงอบแห้งสามรสชาตินะทุกคนพริกเกลือกะปิ original แล้วก็หมูทอดสองรสชาติ เค็มนัวกับหวานกลมกล่อมห้าร้อยกรัมทุกอย่างตอนนี้เรามีขายใน Shopee แล้วนะทุกคนฝากกดไว้ที่ลิงก์ Shopee ข้างล่างนี้ด้วยใครยังไม่รู้ช่องทางในการจัดจำหน่ายลิงก์ Shopee มีคูปองมีส่วนลดมีโค้ดเยอะมากให้พยายามช่วยกันไปซื้อที่ Shopee เยอะมีส่วนลดเยอะเวลามีอะไรก็ฝากเอาไปปักฝากเอาไปขายไปกินคอมมิชชั่นอะไรไปแล้วอย่าลืมเสื้อยืดคนตื่นธรรมเสื้อยืดคนตื่นธรรมกระเป๋าผ้าคนตื่นธรรมเสื้อโปโลคนตื่นธรรมมีในตะกร้าทั้งหมดเลยกดที่ลิงก์ Shopee กดที่ลิงก์ Shopee อย่าลืมกดนะจ๊ะช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ช่องนี้ด้วยคนตื่นธรรมช่อง YouTube ทุกคนฝากกดติดตามไว้ตอนนี้เรากำลังจะใช้ประโยชน์จาก YouTube จะได้เป็นประโยชน์ในการเผยแพร่พระศาสนาต่อไปลิงก์ข้างล่างลิงก์ Shopee กดได้เลยมีโค้ดส่วนลดเยอะแยะมากมายฝากทุกคนกดซื้อสินค้าคนตื่นธรรมด้วยจ้ะ